สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไก่ย่างกันนะคะ ไก่ที่ย่างในวันนี้จะใช้ไก่ตัวใหญ่นะคะหนึ่งตัว แล้วเดี๋ยวลองไปดูวิธีทำไก่กันนะคะนำไก่ไปล้างให้สะอาดนะคะซับให้แห้ง นำกรรไกรมาตัดเลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้ แล้วพอมาถึงตรงคอให้ตัดหนังออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะหนึ่งข้าง แล้วก็ให้ตัดอีกข้างหนึ่งตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะฉันก็จะเก็บไว้ทำน้ำซุปนะคะ จากนั้นนะคะ จะเห็นเป็น กระดูกข้างในนะคะ ให้ใช้มีดผ่าออกนะคะ ค่อยๆกรีดแต่ระวังมือนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนที่ดึงออกไปก็คือตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไก่ไปหมักนะคะ และส่วนผสมในการหมักไก่ของเรานะคะ ก็จะมี น้ำมันหอยค่ะ ซอสถั่วเหลือง กระเทียม น้ำตาลปี๊บ ผงรสดีและผงขมิ้นนะคะ อย่างละ1ช้อนชา ส่วนขมิ้นผงจากซองนี้นะคะ พริกไทยดำค่ะ และเนยค่ะ แปลกใจใช่ไหมคะทำไมต้องใช้เนย ส่วนเนยจะทำให้หนังไก่กรอบขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะนำเม็ดพริกไทยดำนะคะ มาโขลก ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ จากนั้นนะคะให้เตรียมกระมังสำหรับหมักไก่ ก็ นำส่วนผสมเทลงไปค่ะ นำกระเทียมนะคะ เทใส่ลงไปในชาม ผงขมิ้นจะทำให้ไก่สีเหลืองและสวยนะคะ เราจะมาดูกันว่าทำไมเราต้องใช้เนยและเอาเนยเนี่ย ไปใส่ตรงไหนส่วนไหนของไก่นะคะ ถ้าเกิดเนยเยอะเกินไปจะทำให้ไก่ไหม้นะคะ ตัดชิ้นบางๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ อกไก่นะคะ แล้วก็ใช้มือทำลงไปให้เป็นถุงแบบนี้ จะเห็นได้ว่าเป็นถุงนะคะ สองข้างนะคะ ข้างนี้ด้วย เขาก็จะมีถุงขึ้นมาสองข้างแบบนี้ ให้คุณนำเนยที่ตัดไว้เมื่อตะกี้เนี้ยเข้าไปในถุง ทำถุงเข้าไปอีกเล็กๆอีกตรงนี้ตรงน่องของเขาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็นำเนยเข้าไปอีก อย่าเยอะนะคะ ชิ้นแบบนี้ อีกข้างนึงค่ะ ทำเหมือนกัน เราก็นำไก่ น้องไก่ของเราเนี่ยลงไปแช่ซะ กลับด้านนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องทาให้ทั่ว ขมิ้นจะทำให้มือเหลืองนะคะ ถ้าใครมีถุงมือก็ใส่ถุงมือไว้ก็ดีนะคะ จะหมักไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไก่มาย่างในตู้อบนะคะ ค่ะ เวลาในการอบไก่นะคะ ต้องเปิดไฟทิ้งไว้ก่อน 15 นาทีนะคะ เพื่อให้ความร้อนกระจายให้ทั่วนะคะ และเวลาในการอบเนี่ยเราจะใช้เวลาในการอบประมาณ 45-50 นาทีนะคะ และต้องคอยเช็คแล้วก็กลับด้านด้วยนะคะ อย่าให้ไก่ไหม้ และไฟในการอบนะคะ จะใช้ไฟ 165 นะคะ ถึง 170 แต่อย่าแรงไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวไก่ไหม้จะแห้งแล้วจะไม่อร่อย และแล้วเราก็ถึงเวลานำไก่ออกมาจากตู้อบนะคะค่ะ และหวังว่าเมนูนี้นะคะ คงจะเป็นไอเดียให้กับหลายๆคนนะคะ เจอกันโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ